เพชรน้ำหนึ่ง เอ้ย อันนี้ไม่ใช่เพชรน้ำหนึ่งสิไข่มุกขาว
แอมขาว
<laughs> ไข่มุกขาว ไข่มุกขาว ไข่มุกขาวที่ตัดมา อันนี้ ลูกค้าสั่ง มีไส้รวมๆ ไหนแกะมาดูซิ <coughs> อันนี้คือที่สวนห่อนะคะ
อืม
อืม
เนี่ย
อืม อินทรีย์แน่นอน ไม่ต้องห่วง <laughs> อินทรีย์แน่นอน
อืมยังไม่แก่เลย
เอาเหรอ
เออบอกว่ายังไม่แก่
เขาเห็นมันขาวแล้ว ห่อโฟมนี่มันขาวจริงๆนะ ดูดิ ลูกนี่ยังไม่แก่เลยตูดเขียว ช้ำ
มันก็ยังไม่จัด
หืม
มันเขี่ยยังไม่จัด
ก็มันขาวอ่ะ ดูสิ
ขาวดูที่ตูดมัน
อืม ดูก็ไม่เก่งนะ ยังไม่ชำนาญเรื่องผล เอ้ย มันโฟกัสหน้าคุณอ่ะ มันไม่โฟกัสไอ้นี่ เดี๋ยว หน้าไม่หล่อไปโฟกัสทำไมเนี่ย อ่ะ ดูนี่ เออ โฟกัสตรงนี้ นี่
นี่ยังไม่แก่จัด ดูความใหญ่
อืม แต่มันใหญ่ไง ไข่มุกขาว อันนี้ไข่มุกขาวนะคะ ไข่มุกขาว ไข่มุกขาว ไม่ต้องห่วง ที่สวนอินทรีย์ล้วนๆ ยังไงก็ปลอดภัย นี่ อันนี้ไส้แดง เก็บพี่เขามาสั่งไว้ นี่ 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 ไส้แดง เขียนไปแล้ว เขียนไปแล้ว ไส้แดง ลายมือคนสวย ที่สุดในสวน <laughs> ไส้แดง ไส้แดง อันนั้นไข่มุกขาว ที่เหลือไข่มุกขาวหมดเลย อันนี้ ส่งลูกค้าก็เปลี่ยนโฟมใหม่ แล้วก็นู่นค่ะ อันที่ไว้ห่อก็เก็บไว้ห่อซ้ำได้ นี่ โฟมตะข่ายก็ยังมีอยู่นะ แต่ราคามันขึ้นไง กลัวขึ้นราคาแล้วก็เลยไม่กล้าขาย เอาจริงๆ นั่นกี่ลูกอะ
สี่ลูกโลสอง
สี่ลูกโลสอง
อืม
อ่ะ
โลสองอันนั้นจะต้องใส่อีกลูกหนึ่ง
เอาคัดก่อน ไข่มุกขาวเรากะถุงเล็กไป หกคูณสิบเอ็ดนี่ใส่ไม่ได้นะ ปลิ้น ลูกมันใหญ่ต้องหกคูณสิบสี่ขึ้น หกคูณสิบสี่ เจ็ดคูณสิบสี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้หกคูณสิบสี่ก็ได้ เพราะเราไม่ได้ผูก ใช้เชือกฟางมัด มันก็ประหยัดพื้นที่ไปอีก
ห้าลูกโลห้า
ชั่งก่อน ชั่งก่อน เอาชัวร์ๆ
โลห้าโลครึ่ง
ครึ่งพอดีเลยเหรอ
อืม
โหมืออะไรจะเป๊ะป่านนั้น แน่นอน เขียนอีกไหมไส้ขาว มา ให้คนสวยเขียนอีกแก
อืมจะส่ง
เลย
สามต้อง ที่เหลือต้องให้สามเจ้าต้องให้แม่ด้วย
เผื่อใครอยากกิน ไข่มุกขาวนะ เผื่อใครอยากกิน โอ้โห ลายมือเหรอนี่ ไส้ขาว พี่เจี๊ยบจะอ่านออกไหมวะเนี่ย ไม่ถนัดไง ลายมือเลยไม่สวยเลย ไส้ขาว โอ้โห อ่ะ ได้เท่านี้ก็ดีนักหนาแล้ว โว้ ล่วงเลยคุณ
เอาละ
ไปแล้วเหรอ
อืม
อืม พนักงาน Messenger ส่งออเดอร์แล้วจ้า นี่ เก็บ เก็บมาแป๊บๆ คนเก็บก็เก็บไม่ค่อยเก่งนะ ยังไม่ถนัดเลยอะ จริงๆ นี่ก็เหลือ อันนี้ก็ เหลืออยู่อีก เผื่อใครอยากกินไข่มุกขาว ลองอยากใครอยากลองชิมดู ก็ นี่ค่ะ มีประมาณนี้ แต่หน้าฝนต้องทำใจนิดนึง ปุ๋ยเราก็ไม่ใส่ ประหยัด ประหยัดงบ <laughs> เอาเงินไปลงทุนหมดละ อย่างอื่นหมดละ กินใช้ <laughs> ทำเกษตรนี่จริงๆต้อง ต้องมีเงินนอนนะ จริงๆ ถ้าไม่มีเงินนอนนี่แบบ ทุกอย่างมันเงินหมุนเวียน ไอ้นู่นไอ้นี่ มีค่าใช้จ่าย ไปหมด พอซื้อ ซื้อไอ้นู่น ไอ้นี่หมด พอซื้อไอ้นั่น ไอ้นู่นหมด ถุงตะข่าย โฟม ตอ ต้นพันธุ์ ก็เดี๋ยวต่อไปจะลงทำผลแล้ว ถ้าตอนแรกที่ไม่คิดทำผล เพราะเหมือนว่าตัวเองไม่ถนัดทำผล ช่วงแรกท้อเหมือนกัน ทำผลออกมา ร้อยลูก เก็บได้ เก็บได้ไม่ถึง ห้าลูกเลยมั้ง เนี่ย บางทีแบบไปเจออย่างเงี้ย ตอนห่อเราไม่ได้คัดไง อย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยทำไม่ทัน เพลี้ยมันลง แล้วแฟนทำคนเดียว นี่ก็ยังทำงานประจำอยู่ บ่นให้ฟังแป๊บนึงนะคะ อย่าเบื่อกันนะ ก็เนี่ย ไม่มีเวลาแล้วช่วงแรกพอเนี่ย มาแบบเจออย่างเงี้ย เยอะมากเลย อันนี้คือแบบ เนี่ยเก็บมาสักแบบ ยังเจอแค่สองผลสามผลอย่างเงี้ย ก็ยังโอเค มันแบบเจอน้อยไงคะ แล้วมันได้แบบ เนี่ย ได้อย่างเงี้ย เราก็ยังพอเออโอเค ชื่นใจหน่อย อะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้พ่นยา ไม่ได้มีสารเคมี ได้เท่านี้สำหรับเรามันก็หรูแล้วเนาะ มันก็โอเคแล้วเนี่ย ได้เท่านี้ บางทีมันก็แบบ เออ มันก็ยังขายได้ ขายตามบ้านๆนะคะ ขายแบบ ขายแบบไม่ต้องราคาแรงมาก เราแบบไม่ได้เสียอะไร นะคะ ก็เลยเนี่ย นี่ให้ดู อยู่คนเดียวแล้วนะตอนนี้ แกะ แกะให้ดูเลย อันนี้ก็ยังเก็บไม่ค่อยเก่ง ดูสิ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยมองข้างนอกแล้วมันขาวไง เนี่ย ขาว มองขาว อ้าว ตูดเขียวเฉย เนี่ย เนี่ย เจออย่างนี้ เจออย่างนี้ก็ เนี่ย เอ้ย นี่ก็วุ่นวายจริง ดู มาจิก อ้าย หม้อว่างอยู่นะ โอเคค่ะ งั้นไปแล้ว เดี๋ยววันหลังไปอัดคลิปใหม่ เดี๋ยวโหลดยาก แปด นาทีแล้ว Facebook ให้โหลดนานนานอัดคลิปนะคะ เห็นหน้ามุ้ยแป๊บนึงอ่ะ อ่ะ ก่อนจะไป อ้าว กลับกล้องไม่ได้อีก โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย